ที่จะพาทุกท่านเข้าสู่จักรวาลเพลงร็อกเกินต้านกับคณะ Golden Song เพลงทองก้องกาแล็กซี่
ยังค่ะ
สมลิขิตบันดาลชักพา ตนให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เอ่ยฉันลอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรช่วยดูบังเอิญ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจมันเชื่อเมื่อแรกเจอ ฉันและเธอคือคู่สร้างมา ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง ยากนักที่จะสมใจคงต้องเหตุอาเพศภัยรักกันไปทำให้คลาดคลา รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานไว้นานนักหนา ระทมใจ อุรา แก้วกานดาฉันปองเธอผู้เดียว
แม้เราห่างกันแสนไกล ชายใหญ่ ดวงใจฉันไม่เหลว รักเธอแน่ใจ จริงเจียว รักเธอ รักเดียวนิรันดร์
แม้มีอุปสรรคขวางหน้า
ขอลา ไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพันรักนั้นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุน นำ
ร้อยกรรมร้อยเวียนหมุนเวียนเสมอ
ให้เราได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอย
สวัสดีชั้นสามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ชั้นสามอย่ายอมแพ้นะคะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียนอายไปทำไม หันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์อยู่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้อกสมปอง
นึกนะเอาแต่ใจทำลำพอง ท่านมองทำหัวยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
น้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ใจเห็นดาวยังจ้อง
แม่เมฆมาทับดับแล้วเลือนดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองเรา
มาสนุกกันด้วยกันนะคะ ใครอยากเต้นลุกขึ้นเต้นได้เลยนะคะ
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักอย่างใคร เรา ก็ถวายมะลิไหว้พระ วันนั้นจึงได้นวลขาวเมฆน้อยและสอยจากดาวระริกงามงามงามใจ ตักบาตรใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม จึงได้พรสี่ประการ
อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณ
เพียงพบเจ้านั้นไม่นานสมปีศาจ ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัย
น่ารักน่าใคร
ขอถวายมะลิไหว้พระ วันนั้นจึงได้นวลขาวเมฆน้อยและสอยจากดาวระริกพรางพราว
น้ำใจ
ตักบาตรใส่แต่ข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานเขาทำด้วยน้ำใจ จึงได้พรสี่ประการ
อายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณ
เพียงพบเจ้านั้นไม่นานสมปีศาจ
ลุ่มหลง
สวัสดีครับ พวกเรา The Golden Song เพลงทองก้องกาแล็กซี่ สวัสดีครับ ผมภูมิแก้วฟ้าเจริญครับ
สวัสดีครับผมโตโต้ธนเดชครับ สวัสดีครับผมแอ๊ค โชคชัยครับ
สวัสดีค่ะผิงผิงชารวีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยทิพย์อามิดาค่ะ สวัสดีค่ะน้ำทิพย์วรินทิราค่ะ
โอ้โห ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดของทุกคนมากๆครับ พวกเราดีใจมากๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด
ครับ
ที่เบิร์ดจักรวาลธงชัย
ถูกต้อง
ดีใจมากๆ ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดมากเลยนะครับ ที่เชิญพวกเรา ชวนพวกเรา The Golden Song มาในวันนี้นะครับ
ครับผม
โอ้โหวันแรกตื่นเต้นมากๆเลย
แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นสุดๆนะครับ ก็ ช่วงเวลาต่อไป จะได้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษที่ทุกท่านนะครับ จะได้พับกบ
ผมครับ
นักร้องมาก skill feel แฟนเจ้าของรางวัลเกียรติยศมากมายที่จะทำให้หัวใจของทุกท่านดูตก ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปพบเขาเลยครับ ศิลปินแห่งจักรวาล ขวัญใจตลอดกาลต้องมาตลอดไปพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
สวัสดีครับ ถ้าเสียงแค่นี้เอาผมลงครับเสียงนี้เอาผมลง ยังน้อยครับยังน้อยครับผมลง ลงผมลงผมลงผมลง สวัสดีครับ น้องๆผมน่ารักนะครับ น้องรักทุกคนเลยนะครับ เก่งทุกคนร้องดีทุกคนนะครับแล้วก็เก่งเก่งกันมาก ไม่อยากจะบรรยายนะครับเพราะว่าแต่ละคนพอรู้ว่าอาจารย์มาร่วมงานร้องไห้ครับร้องไห้มีความสุขครับเจ้าคนนี้นี่ ตะโกนอยู่คนเดียวครับที่ ข้างถนนครับอาจารย์บอก ใครก็จะไปรู้เรื่อง เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละเบิร์ดขอ สวัสดีเป็นทางการกับทุกคนทุกคนทุกคลิปทั้งหมดนะหนึ่งสองสามกิน สวัสดีเป็นทางการขอรับ ผมชื่อธงชัยนายธงชัยวินไตอยากจะเชิญพวกเราทุกคนท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกๆคนนะครับมาสำเริงสำราญบานใจกับบทเพลงที่ไพเราะ ของเรา ชื่อเพลงว่าสุขกันเราขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ พวกเราลุย
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น
เฮ้ เฮ้ ลุยลุกเลย เย้เสียงขึ้นมาเสียงขึ้นมาเด้อ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทนยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญปล่อยไปตามบุญและกรรมบันดาลกรรมบันดาล เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี มัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชื่นใจดำรงชื่นใจดำรงอยู่ยงคงคืนอยู่ยงคงคืน โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไร กันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิด เราใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกคนเราทนมัน ลูกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญปล่อยไปตามบุญกรรมบันดาล
อย่ามัวโศกสักนิดสักวันเป็นไร
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น จิตใจดำรงจิตใจดำรงยงคงคืน
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น
โอ้โห14 นาทีเมื่อยเกรง ใช่ ของพี่ก็ชัดของป้าหมอก็ชัด ของป้าหมออาจจะชัดค่ะเพราะว่าแสงน้อยกว่า ไม่รู้อันเนี้ย
โกโบริ คุณอย่าเป็นอะไรนะคะ ฉันรักคุณค่ะ